สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ รายการค้าของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะไปบันทึกค่าน้ำกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โปรแกรม SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าปุ่ม Workflow นะคะ เราจะไปที่ลงรายวันหรือ Voucher นะคะ สาขาเราจะใช้สาขาสำนักงานใหญ่ แต่ว่าสมุดรายวันมันจะขึ้นเป็นสมุดรายวันทั่วไปมาให้นะคะ เราจะเข้าไปดูว่ามันมีรายวันอะไรบ้าง ณ ที่นี้เราจะใช้รหัส พี ซี ก็คือสมุดรายวันจ่ายนะคะ กดโอเคค่ะ ในที่นี้จะมีรายการอยู่หนึ่งรายการนะคะ ที่เราเคยบันทึกไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ เช่นกันค่ะ ซึ่งมีอยู่สองรายการนะคะ เราจะกด เอฟ สาม เพิ่ม วันที่ลงบัญชีนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี หกสิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่รายละเอียด พิมพ์ว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ เอฟ เจ็ด Link ก็คือเราจะมาเพิ่มรายละเอียดในนี้นะคะ กด เอฟ สาม เพิ่ม เลือกกลุ่มเอกสารนะคะ ค่าน้ำตรงกับอันไหน ก็คือเลือกอันนั้น ในที่นี้เราจะใช้เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ รหัส พี ไอ เอ็น วี พี อาร์ โอ ดี ก็คือชื่อกลุ่มเอกสารใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด เชื่อ วงเล็บซื้อ ธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ เราเลือกอันนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นใบส่งของทับใบกำกับภาษีวงเล็บซื้อมาให้นะคะ ประเภทเอกสาร เราจะใส่จุดกด enter ค่ะ ณ ที่นี้นะคะเราจะเลือกรหัส บี อาร์ นะคะ ก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสด วงเล็บซื้อค่ะ ข้อมูลก็จะรันเลขที่เล่มมาให้นะคะ ต่อมาเราจะไปที่เลขทับเล่มที่เอกสาร เราจะใช้ตามที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด นะคะ เสร็จแล้ว เราจะไปที่เจ้าหนี้ เป็นจุดกด enter นะคะ ณ ที่นี้เราจะเลือกเป็นเจ้าหนี้สาธารณะนะคะ ขออภัยค่ะ เราจะใช้เป็นอะไรนะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการนะคะ ณ ที่นี้เราจะเลือกการประปานครหลวงนะคะ รหัสก็คือ เอส ศูนย์หก ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ยอดเงิน ณ ที่นี้เราต้องชำระ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ประเภทนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่ง อัตรา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอด แวต ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ รวมเป็น สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เอกสารประกอบการลงบัญชีก็จะขึ้นมาให้นะคะ ขึ้นเลขที่เอกสารแล้วก็รายละเอียดปรากฏมาให้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มรายการต่อไปนะคะ ตามที่โจทย์บอกว่า จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมาเพิ่ม ในที่นี้เราก็จะใช้ พี ไอ เอ็น วี ขีด พี อาร์ โอ ดี ธุรกิจซื้อมาขายไปเช่นเดิมนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะเลือก บี อาร์ นะคะ เล่มทับเอกสารเลขเล่มทับเอกสารเลขที่อ้างอิงนะคะ ก็คือ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ แล้วก็ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ในที่นี้เราจะเลือกเป็น S ศูนย์เจ็ด ก็คือการไฟฟ้านครหลวงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาที่ยอดเงินก่อน แวต นะคะ ก็คือ สามพันหนึ่งร้อย ที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ประเภทภาษีประเภทที่หนึ่งค่ะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอด แวต สองร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ รวมเป็น สามพันสามร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาบันทึกค่าโทรศัพท์นะคะ ตามที่โจทย์บอก ก็คือจ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ กดเพิ่มได้เลยค่ะ แต่ณที่นี้เราจะไม่ใช้เหมือนสองอันเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าอยู่คนละกลุ่มกัน ค่าโทรศัพท์เราจะใช้เป็นรหัส พี ไอ เอ็น วี ซี เอส อี อาร์ วี นะคะ ก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีสดซื้อธุรกิจบริการนะคะ มันจะขึ้นใบส่งของทับใบกำกับภาษีวงเล็บซื้อมาให้ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะเลือกเป็น บี ยู นะคะ ก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสดบริการ วงเล็บซื้อนะคะ เครื่องก็จะรันเล่มเอกสารขึ้นมาให้นะคะ ต่อมาแล้วก็จะมาลงเล่มทับเลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ก็คือ สามแปดเก้าสี่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาที่เจ้าหนี้ใส่จุดกด enter นะคะ ณ ที่นี้เราเลือกเป็น S ศูนย์แปด นะคะ บริษัท ที โอ ที จำกัดนะคะ รายละเอียดนะคะ การออกรายงานภาษีบริษัท ที โอ พี จำกัด ก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราจะเลื่อนลงไปที่ยอดเงินก่อน แวต นะคะ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แวต ประเภทที่หนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอด แวต แปดสิบสี่ บาทค่ะ รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท เรียบร้อยแล้วเราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมาอยู่สามรายการนะคะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไป ทำหน้าลิงก์นะคะ ให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้ เราตอบ yes ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีบัญชีปรากฏขึ้นมานะคะ ทั้งหมดหกบัญชีนะคะ บัญชีแรก ชื่อบัญชีซื้อสดเราจะเปลี่ยนเป็น ค่าน้ำ ค่าน้ำประปานะคะ เราจะใส่ยอดฝั่งเดบิตก็คือ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมาภาษีซื้อเราจะเปลี่ยนเป็น ค่าไฟฟ้านะคะ ยอดฝั่งเดบิตนะคะ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อันที่สาม ชื่อบัญชีเงินสดเราเปลี่ยนเป็นค่าโทรศัพท์นะคะ ใส่ยอดฝั่งเดบิตนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ รายการที่สี่นะคะ เปลี่ยนจาก ซื้อสดเป็นภาษีซื้อนะคะ ยอดจะอยู่ฝั่ง เดบิตนะคะ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็ อันที่ห้านะคะ ก็คือเงินสด ชื่อบัญชีนะคะ เปลี่ยนเป็นเงินสด ใส่ยอดฝั่ง เครดิตนะคะ หกพันแปดร้อยสี่สิบแปด อันนี้บัญชีนี้เราจะลบออกนะคะ บัญชี เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้บัญชีทั้งหมด ห้า บัญชีนะคะ ก็คือค่าน้ำประปา สองพันหนึ่งร้อย บาท อยู่ฝั่งเดบิตนะคะ ค่าไฟฟ้า สามพันหนึ่งร้อย บาท ฝั่งเดบิต ค่าโทรศัพท์ หนึ่งพันสองร้อย บาท ฝั่งเดบิตนะคะ แล้วก็จะมีภาษีซื้ออีก สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท จะ balance กับฝั่งเครดิตนะคะ ก็คือเงินสด หกพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้ตอบ yes นะคะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราไม่บันทึกรายการต่อเราก็จะ escape ออกนะคะ ยกเลิกการแก้ไขตอบ yes ค่ะ เราก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมาเพิ่มนะคะ ก็คือจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ลงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ escape ออกค่ะ อันนี้ตอบ cancel นะคะ ต่อมาเราจะไปดูที่ระบบซื้อนะคะ เพื่อดูว่ามีรายการที่เราบันทึกไปหรือไม่นะคะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ Invoice สินค้า เลือกข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ซื้อซื้อสดค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่เลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อสดนะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาก็จะมีรายการปรากฏนะคะ มีค่าการประปานครหลวง แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะคะ สองรายการที่เราบันทึกไป เรียบร้อยแล้ว Escape ออกค่ะ Cancel นะคะ แล้วก็เราจะไปดูค่าโทรศัพท์ที่เราบันทึกไว้นะคะ ไปที่ Invoice บริการ เลือก สองจุดหนึ่ง ซื้อสดค่ะ กดโอเคนะคะ ก็จะมีชื่อผู้จำหน่ายคือบริษัท ที โอ ที จำกัดนะคะ ตามที่เราได้บันทึกไว้ Escape ออกได้เลยค่ะ รายการค้าของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ